อันนี้เป็นช่วงเละคูณ2นะครับ เละคูณ2เราดูลาดีๆนะครับ ดูลาดีๆ ผมก็จะเลือกทางที่น้ำมันไหลเนี่ยแหละ
ก็นึกถึงเพลงที่เราเปิดมาตลอดทางครับฉันจึงเป่าคาถา
เนี่ยผมมันมีหลายเส้นทางนะครับ การเดินเราก็เลือกเส้นทางที่เดินที่เหมาะกับเรานะครับ
ให้ผมลุยไปก่อนไหม
ส่วนผมก็เลือกทางที่น้ำมันไหลมาเป็นทางให้ครับ ผมเชื่อว่าตรงนั้นมันจะแข็ง แล้วก็เดินได้ง่ายนะครับ แต่บางท่านเขาก็จะเลี่ยงนะครับ
นี่ตามทางนี้ไป
ผมเท้าเปล่า
ตามพี่ออกไปนี่
เอาเหรอ นี่ครับทางเป็นอย่างงี้สู้ไหม สู้ไหม มีคนสู้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับ เอาเดี๋ยวผมตามไป
ทางนี้ครับทางนี้
เขาอยากลองพี่หญิงปล่อยเขา
เมียลงเยอะ
เฮ้ย ทางนู้นได้อยู่นี่
ได้ทุกทางที่เราจะเลือก
อ้าว งั้นเราเปลี่ยน
ขอไปทางดีๆแล้วกัน
สมาชิกเขาบอกมาทางนี้ดีกว่า แล้วก็เลือกสมาชิกส่วนใหญ่นะครับ
งั้นผมไปทางที่ดีกว่ามีอีก
เอาไปถ่ายรูปให้
เราอยากลุย
นี่ผมมั่งเดี๋ยวผมเอารูปก่อน
หนึ่งสองสาม ไปเลยค่ะเดินเลยเดินแบบธรรมชาติไม่ต้องมองกล้องหรอก